สวัสดีจ้าทุกคนจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ด อ่า แกงหน่อไม้เด้อจ้า นี่จ้า ทุกคนทุกคนเห็นบ่จ้านี่ น้ำยานางข้นๆเลยเด้อจ้าทุกคนนี่เบิ่งจ้า อันตอนแรกก็ปั่นน้ำยานางให้ยายก่อนเนาะจ้า ทุกมื้อนี้ง่าย เราบ่ได้ใช้มือย่องเองเนาะจ้า เราเอาใส่เครื่องปั่นแล้วเราก็ปั่นเลยจ้านี่ น้ำข้นดีปานหยังจ้า บานขาวๆมึงหั้นน่ะจะเป็นข้าวเบียร์เด้อจ้า ข้าวเบียร์ก็คือเป็นการที่เห็นบ่ข้าวขาวๆนี่จ้าทุกคน ก็คือเป็นการที่แบบว่า อ่า ยายเพิ่นเอาเอาข้าวเหนียวเราแหมจ้า ข้าวเหนียวข้าวสารเหนียวเราน่ะ แล้วก็แช่ในน้ำแหมจ้า แช่ในน้ำเนาะ ให้เพิ่นอ่อนจักหน่อย บาดเราก็เอามาตำตำแหมจ้าทุกคน แล้วก็เอามาผสมใส่กับ อ่า น้ำยานางจั่งซี้ล่ะจ้า เพื่อที่จะให้แกงหน่อไม้เราข้นแหมจ้า แล้วก็นัวนะจ้า ทุกคนเบิ่งน้ำยานางข้นๆเลยจ้าทุกคนเบิ่งติล่ะนี่ เป็นตาแซ่บบ่จ้า น้ำยานางข้นๆเอามาคนใส่กันกับ อั่น ข้าวเบียร์เรานี่ล่ะจ้า อยู่บ้านทางอีสานเพิ่นเอิ้นข้าวเบียร์เด้อ เพื่อที่จะให้น้ำยานางเพิ่นข้น เพิ่นเข้มข้น เพิ่นแซ่บนัวนั่นล่ะแหมจ้า นี่ล่ะจ้า วิธีการสูตรลับ <laughs> สูตรบ่ลับจ้า การเฮ็ด อ่า วิธีการเฮ็ดแกงหน่อไม้เนาะจ้าทุกคนของยาย อันนี้ยายเพิ่นเฮ็ดเด้อจ้านี่ นี่ก็จะเป็นจั่งซี้จ้า เบิ่งน้ำยานางข้นข้น หน่อไม้ก็อ่อนอ่อนเลยเด้อจ้าทุกคน เพิ่นตำบักพริกใส่แล้วเด้อ อันนี้บ่พอเนาะ ยายเลาก็เลยไปเติมน้ำแล้วก็ไอ้เอาน้ำเทใส่อีกแหมจ้าจักหน่อยเนาะ นี่จ้าน้ำยานางข้นดีบ่จ้าทุกคน ข้นข้น อั่น ผู้ใดบ่อยากย่องอะเด้อ บ่ได้ย่องยานางยากจ้า เรามีเครื่องปั่น เราใช้เครื่องปั่นปั่นปั่นเลย เบิ่งน้ำยานางข้นดีปานใดจ้า บัดนี้ถ้ายิ่งใส่ข้าวเบียร์แฮ่งสิแซ่บนัวเข้าไปนำกันเด้จ้าทุกคนนี่ เวลายายเลา อั่น แกงหน่อไม้บัดใดเลาสิใส่ข้าวเบียร์ทุกรอบจ้า บักพริกตำลงไปแล้วก่อนแล้วเนาะจ้า แล้วก็สิหัวตะไคร้นี่ล่ะจ้า ใส่ลงไปก่อนเนาะ ในการที่จะแกง อั่น หน่อไม้จ้าทุกคนนี่ นี่ แกงหน่อไม้เบิ่งจ้า น้ำข้นข้นเขียวเขียวเลยจ้า เห็นบ่ บาดทีนี้หลังจากคนคนให้เข้ากันเนาะจ้า ใส่น้ำยานางแล้ว เราก็คนให้เข้ากันจ้า เราใส่พริกก่อนแล้วก็ใส่เกลือจักหน่อยแหมจ้าทุกคน แล้วก็คนให้เข้ากันใส่ตะหัวตะไคร้ลงไปนำเนาะจ้า บัดนี้เดี๋ยวเราก็สิเอาไปแต่ นี่ อันนี้น้ำบ่พอจ้า น้ำยานางบ่พอ ยายก็เลยไป อั่น เอาน้ำเปล่ามาเติมใส่จักหน่อย แต่ว่าน้ำยานางก็ยังข้นคือเก่าอยู่จ้าทุกคน นี่ยังข้นคือเก่า บัดหลังจากนั้นแล้วเราก็สิเอาไปตั้งหม้อจ้า นี่ เอาไปตั้งแก๊สเนาะ เอาไปตั้งไฟจ้า นี่ล่ะ ให้เพิ่นร้อนจักหน่อยจ้า บัดหลังจากนั้นเราก็จะชิมเด้อจ้า เรามักรสชาติใดเราก็เติมใส่ ใส่น้ำปลา ใส่ผงนัวจ้า ใส่ปลาร้าเนาะขาดบ่ได้นี่จ้า เริ่มสุกแล้วจ้า นี่สุกแล้วล่ะจ้าทุกคน นี่สุกแล้วบัดตักไปกินได้จ้า สุกแล้วจ้าแกงหน่อไม้จ้า